มาดู ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยหลักฐานในการรับนักเรียน นักศึกษา เข้าเรียนในสถานศึกษาพศสองพันห้าร้อย สี่สิบแปด นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ มีไลฟ์สดใหม่ๆเนี่ยก็จะมีสัญญาณไปเตือนที่อุปกรณ์ในการรับชมรับฟังของท่านท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆสาระที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวที่จะสอบแล้วก็ในการปฏิบัติให้ถูกต้องตามระเบียบตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งในรายนี้นะครับในเรื่องของระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วย หลักฐานในการรับนักเรียนนักศึกษาเข้าเรียนต่อในสถานศึกษาเรียนนะครับ พระกิจจานุเบกษาประกาศเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ในข้อที่สองของระเบียบบอกว่าให้ใช้ถัดจากวันประกาศ ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถัดจากวันประกาศก็คือวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ในระเบียบฉบับนี้นะครับก็จะไปยกเลิกระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยหลักฐานวันเดือนปีเกิด ในการรับนักเรียน เข้าศึกษา รับนักเรียนนักศึกษาเข้าเรียนในสถานศึกษาปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วก็ให้มาใช้ ฉบับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดฉบับนี้ คำว่าสถานศึกษาครับที่จะใช้ระเบียบฉบับนี้เนี่ยหนึ่งก็คือ สถานพัฒนาเด็กประถมวัย สอง โรงเรียน สาม ศูนย์การเรียน สี่ วิทยาลัย ห้า สถาบัน หก มหาวิทยาลัย เจ็ด หน่วยงานการศึกษาหรือหน่วยงานอื่นของรัฐหรือของเอกชน ที่มีอำนาจหน้าที่หรือมีวัตถุประสงค์ในการจัดการศึกษา อยู่ในคำนิยามของคำว่า สถานศึกษาครับ ประการต่อมาครับมาดูคำว่าหลักฐาน ทางการศึกษาอะไรคือหลักฐานบ้าง คำว่าหลักฐานทางการศึกษานะครับก็คือเอกสารอันเป็นหลักฐาน ทางการศึกษาของนักเรียนนักศึกษา ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนนักเรียนนักศึกษา สมุดประจำตัวนักเรียนนักศึกษาสมุดประจำตัว สมุดประจำชั้น บัญชีเรียกชื่อใบส่งตัวนักเรียนนักศึกษาหลักฐานแสดงผลการเรียน ประกาศนียบัตร เอกสารอื่นในลักษณะเดียวกันหรือเอกสารที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้เป็นหลักฐานในการศึกษาตามระเบียบนี้ องค์กรเอกชน คำว่าองค์กรเอกชนนะครับก็คือสมาคมมูลนิธิหรือองค์กรที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่จดทะเบียนขึ้นเป็นนิติบุคคลนั้นองค์กรเอกชนที่จะ นำเอาระเบียบนี้ไปใช้เนี่ย จะต้องเป็นนิติบุคคลตาม วรรคนี้เลยนะครับ ประการต่อมาครับ ใน ระเบียบข้อที่ห้าครับบอกว่า ให้สถานศึกษาเนี่ย ถือเป็นหน้าที่ในการที่จะรับเด็ก ที่จะอยู่ในวัย การศึกษาตามกฎหมายว่าด้วยการศึกษาภาคบังคับ เข้าเรียนในสถานศึกษา กรณีที่เด็กย้ายที่อยู่ใหม่เนี่ยให้สถานศึกษาต้องอำนวยความสะดวกและก็ติดตามให้เด็กได้เข้าเรียน ในสถานศึกษาที่ใกล้กับที่อยู่ใหม่ นะก็บอกว่า สถานศึกษาต้องอำนวยความสะดวกนะ คำว่าอำนวยความสะดวกเนี่ย คืออะไรบ้างล่ะก็คือแนะนำเห็นไหมแนะนำ ต้องทำอะไรต้องไปติดต่อใครยังไงก็คืออำนวยความสะดวกอะไรที่เป็นอำนวยความสะดวกมีเอกสารหลักฐานอะไรให้เนี่ยก็ดำเนินการเพื่อให้เกิดความสะดวก แล้วก็ติดตามให้เด็กเนี่ยได้ เข้าเรียนในสถานศึกษาที่ ใกล้กับที่อยู่ใหม่ ต้องติดตามให้เด็กได้เข้าเรียนกับ ใกล้สถานศึกษาที่อยู่ใหม่ ในระเบียบข้อที่หกครับ การรับนักเรียนนักศึกษาในกรณีที่ไม่เคยเข้าเรียนในสถานศึกษามาก่อนเนี่ย ให้สถานศึกษาเรียกเอกสาร อย่างหนึ่งอย่างใด ตาม ตามลำดับเพื่อนำมาเป็นหลักฐาน ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใบเกิด มีไหม ถ้ามีใบเกิดก็ใช้ใบเกิดครับเป็นหลักฐาน กรณีที่ไม่มีหลักฐานคือไม่มีสูติบัตรและไม่มีเกิดเนี่ย ให้เรียกหนังสือรับรองการเกิด อ่าถ้าเกิดเนี่ยก็มีหนังสือรับรองการเกิด หนังสือรับรองการเกิดเนี่ยก็จะออกจากสถานที่เขาไปเกิด บัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านหรือหลักฐานที่ทางราชการจัดทำขึ้น ในลักษณะเดียวกัน อ่ะบางคนไม่ได้ไปเกิดที่โรงพยาบาลไม่มีหลักฐานไม่มีหนังสือรับรองการเกิดทำยังไงมาดูข้อสามครับ ในข้อสามบอกว่ากรณีที่ไม่มีหลักฐานไม่มีใบเกิดไม่มีใบรับรองการเกิดเนี่ยให้เรียกหลักฐานที่ราชการออกให้ หรือเอกสารตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดให้ใช้ได้ ก็เปิดกว้างไว้อีกละ ก็ไม่มีอ่ะไม่มีหลักฐานอะไรเลย มาดูข้อที่สี่ครับ กรณีที่ไม่มีหลักฐานไม่มีใบเกิดไม่มีหนังสือรับรองการเกิดไม่มีหลักฐานที่หน่วยราชการออกให้เนี่ย ให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเนี่ย หรือองค์กรเอกชนจะทำบันทึกประวัติบุคคล ตาม แบบแนบท้ายระเบียบนี้ เป็นหลักฐานที่จะนำมาลงหลักฐานทางการศึกษา เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าเอฟแบบบันทึกประวัติเนี่ยเป็นยังไง ประการที่ห้าครับในกรณีที่ไม่มีบุคคลหรือองค์กรเอกชน ที่จะมา ให้ซักถามประวัติบุคคลที่จะบันทึกใน บันทึกแจ้งประวัติเนี่ยนะครับ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องไม่มีเนี่ยนะครับก็ให้นำลงรายการบันทึกแจ้งประวัติบุคคลแนบท้าย ระเบียบนี้เป็นหลักฐานที่จะนำมา ลงหลักฐานการศึกษา นี่ ไม่มีข้อมูลอะไรก็คือทำบันทึก ในข้อเจ็ดครับให้สถานศึกษาจัดเก็บสำเนาเอกสารหลักฐาน ข้อหก วงเล็บหนึ่งวงเล็บสองวงเล็บสามซึ่งได้รับรองความถูกต้องแล้วไว้เป็นหลักฐานและคืนต้นฉบับแก่ผู้ปกครอง สำหรับหลักฐานบันทึกแจ้งประวัติบุคคลนะครับให้เก็บต้นฉบับเอาไว้ที่สถานศึกษานั้น ใน ข้อแปดครับ ในขณะที่นักเรียนนักศึกษาอยู่ในสถานศึกษาเมื่อปรากฏว่า มีหลักฐานตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎรมาแสดงภายหลัง ให้สถานศึกษาแก้ไขหลักฐานการศึกษาให้เป็นไปตามหลักฐานนั้น โดยถือปฏิบัติตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการนั้น นะครับว่าในขั้นตอนแรกเนี่ยเราไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานไม่มีใบเกิดไม่มีหนังสือรับรอง ไม่มี ข้อมูลที่ทางราชการออกให้เนี่ย ก็ทำบันทึก ตามแนวทางของระเบียบฉบับนี้ แล้วอยู่ๆต่อมาเนี่ย ได้หาเจอแล้วเว้ยมีหลักฐานหรือว่าขอ สถานะในการเป็น ประชาชนคนไทยได้ นี่ก็ให้ปฏิบัติตาม กฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าด้วยการทะเบียนราษฎรที่เอามาแสดงภายหลัง ในข้อเก้าครับการบันทึกในหลักฐานการศึกษาเนี่ยให้สถานศึกษาปฏิบัติแบบนี้ครับหนึ่งในกรณีที่เป็นหลักฐานทางการศึกษาที่เป็นรายบุคคลเช่นสมุดประจำตัวนักเรียนนักศึกษาใบส่งตัวใบประกาศนียบัตรไม่ต้องบันทึกหมายเหตุนะครับ ในประการต่อมาครับในกรณีที่หลักฐานทางการศึกษา เป็นหลักฐาน ที่ใช้บันทึกข้อมูลนักเรียนนักศึกษาทั้งชั้นเรียนเนี่ยหรือเป็นสารรวมเนี่ยนะครับหรือจำนวนมากกว่าหนึ่งคนเนี่ยเช่น ทะเบียนนักเรียนนักศึกษาส่วนประจำชั้นบัญชีเรียกชื่อ ให้หัวหน้าสถานศึกษาหรือผู้ที่รับมอบหมายบันทึกไว้เฉพาะในสมุด ทะเบียนนักเรียนนักศึกษาแล้วก็บันทึกลงในช่อง พร้อมกับลงนาม กับกำกับข้อความว่าไม่มีหลักฐานตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎร เนี่ยต้องมีคำว่าเนี่ยไม่มีหลักฐานนะครับตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนราษฎร แล้วก็ในระเบียบนี้เนี่ยให้ปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้มีอำนาจในการบังคับใช้แล้วก็มีอำนาจในการตีความวินิจฉัยเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบฉบับนี้นะครับ นี่คือ บันทึกแจ้งประวัติบุคคล อ่าก็มีแบบตัวอย่างให้ท่านต้องทำตามบันทึกนี้นะปริ้นเอาเอาเอาแบบนี้ ไปใช้ได้เลย ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดบันทึกแจ้งประวัติบุคคลตรงนี้นะครับ นะตามนี้ตามนี้เลยแล้วก็มีรูปถ่ายติดมี ลายพิมพ์นิ้วมือหัวแม่มือขวาหรือหัวแม่มือซ้ายของผู้เข้าเรียนเนี่ยตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็พิมพ์พิมพ์ ลายนิ้วมือแล้วก็มีรูปถ่ายของผู้สมัครเรียนนะท่านดาวน์โหลด บันทึกแจ้งประวัตินี้นะครับในในกลุ่มไลน์นี้นะ สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ พี่วุฒิเพื่อนให้เป็นกลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มข่าว กองการศึกษา นี่ท่านที่ ปฏิบัติหน้าที่ในสายงานการศึกษานะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับมีคำถามมีข้อสงสัย ที่ต้องปฏิบัติตาม ระเบียบข้อกฎหมายในเรื่องของหลักฐาน การ รับนักเรียนนักศึกษาเข้าเรียนต่อในสถานศึกษา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับรวมไปถึงเข้าไปดาวน์โหลดระเบียบ ของกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยหลักฐานการรับนักเรียนเข้าเรียนในสถานศึกษาก็สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านที่จะเข้าไปดาวน์โหลดบันทึก ฉบับนี้นะครับที่ที่พี่วุฒิเล่าฟังตรงนี้นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ส่วน ใน ในกรณีที่ท่าน ทำบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งในมาตรฐานของ การดำเนินงานในสถานศึกษาเนี่ย ต้องผ่านกระบวนการในการรับรองข้อมูลด้วยนะครับว่า ท่าน ได้ผ่านกระบวนการในการรับรองข้อมูลเนี่ยเขามีเขามีตัวอย่างให้ว่า อาจจะต้องมี ผู้แจ้งผู้เขียนผู้รับแจ้งแล้วก็มีพยานต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนตรงนี้ แล้วก็ไป กำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนเพื่อเข้ารับการศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรหรือว่า G Code เราจะเรียกกลุ่มกลุ่มนี้อีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเป็นเด็ก G หรือว่า G Code นะครับทำยังไง แนวทางในการปฏิบัติในการใช้ระบบกำหนด รหัสประจำตัวผู้เรียน เพื่อเข้ารับการบริการสถานศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐาน ทะเบียนราษฎรหรือว่า G Code ให้ ใช้เป็นแนวทางในการสมัครเข้าใช้งานกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนเพื่อเข้ารับการบริการการศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรหรือว่า G Code แบบนี้ครับ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัดเนี่ยเอกสารประกอบการสมัครเข้าใช้ระบบ ประกอบไปด้วย หนึ่ง คำสั่งแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัด ระบบกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนเพื่อเข้ารับการบริการการศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรสังกัด ในแต่ละสังกัด เรียกว่า G-Code นะครับแล้วก็หลักฐานตามตัวอย่างมีมีตัวอย่างให้นะครับแล้วก็หลักฐานการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัด มีมีหน้าที่สองของอันนี้นะดูให้นะครับแล้วก็เอกสารที่ทางราชการออกให้เช่นบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาบัตรข้าราชการแบบนี้นะครับอันนี้คือคือผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัด แล้วก็อันที่สองครับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วย นายทะเบียนสถานศึกษา เจ้าหน้าที่สถานศึกษาแล้วก็เอกสารประกอบการสมัครเข้ารับการเข้าใช้ระบบ ก็จะมีคำสั่งแต่งตั้งผู้ช่วยนายทะเบียน เจ้าที่สถานศึกษาในระบบ กำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนเพื่อเข้ารับการบริการ การศึกษาสำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎรหรือ G-Code นะครับแล้วก็เอกสารที่ทางราชการออกให้ก็มีบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ และกรณีที่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ต้นสังกัดโอนย้ายลาออก นะแล้วก็ ให้ดำเนินการแบบนี้นะครับก็ ผู้ที่รับมอบหมาย ส่งไฟล์คำสั่งโอนย้ายลาออกเนี่ยไว้ที่อีเมลที่ขึ้นอยู่ในจอขณะนี้แล้วก็เข้าไปในกลุ่ม ไลน์เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ G-Code ของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็พิมพ์ข้อความตามนี้เลย ผู้ปฏิบัติงานต้นสังกัดโอนย้ายลาออกแล้วก็ บอกว่าได้ได้ส่งไฟล์คำสั่งไปที่อีเมลนะจะขึ้นอยู่ตรงนี้ละนะครับนี่ก็มีตัวอย่างคำสั่งให้นะครับมีคำสั่งผู้ปฏิบัติงานต้นสังกัดนะครับแล้วก็มีมี ตัวอย่างผู้ที่เป็นผู้ช่วยนายทะเบียน ครับหรือว่าเจ้าที่สถานศึกษาก็มีตัวอย่างคำสั่งให้แล้วก็มี ท่านท่านทำตามขั้นตอนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับท่านก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปในกลุ่ม ไลน์ กลุ่ม ไลน์ G Code ของกระทรวงศึกษาธิการ แต่พี่จะส่ง ลิงก์ ของ ของ ระบบกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียนเพื่อรับการศึกษา สำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร ไปที่ที่กลุ่มไลน์นี้ให้นะครับท่านสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ ไฟล์ตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็ระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการ แบบบันทึกประวัติแล้วก็ลิงก์ที่จะเข้าไปในระบบของการกำหนดทะเบียนเนี่ยซึ่งท่านจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนก่อนที่ระบบเขาจะปิดที่เป็นระบบของการบันทึกข้อมูล ข้อมูลนักเรียนนะครับก็ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามสแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ท่านก็อยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะครับถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนนะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติม ในการเรียนรู้ออนไลน์สแกน คิว อาร์ Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ